การมีจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรม คำว่าโลกธรรม มีความหมายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำบนโลกนี้ ซึ่งเราไม่ควรมีจิตหวั่นไหวต่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ พระพุทธเจ้าว่าลักษณะของโลกธรรมมีสี่ประการคือ หนึ่ง การได้ลาภ เมื่อมีลาภก็ย่อมมีความเสื่อม ลาภเป็นธรรมดา มีแล้วก็ย่อมหมดไปได้ เป็นแค่ความสุขชั่วคราวเท่านั้น สอง การได้ยศ ยศถาบรรดาศักดิ์ล้วนเป็นสิ่งสมมติขึ้นมาทั้งนั้น เป็นสิ่งที่คนยอมรับกันว่าเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ พอหมดยศ ก็เสื่อมยศได้ สาม การได้รับการสรรเสริญ ที่ใดมีคนนิยมชมชอบ ที่นั่นก็ย่อมต้องมีคนเกลียดชังเป็นเรื่องธรรมดา การถูกนินทาจึงไม่ใช่เรื่องผิดปกติ สี่ การได้รับความสุข ที่ใดมีสุข ที่นั่นก็จะมีทุกข์ด้วย มีความสุขแล้วก็อย่าหลงระเริงไปจนลืมนึกถึงความทุกข์ที่แฝงมาด้วย การทำให้จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรม มีวิธีดังนี้คือ หนึ่ง ใช้ปัญญาพิจารณา โดยตั้งอยู่ในหลักธรรมของพระพุทธเจ้า พิจารณาอยู่เนืองๆถึงหลักธรรมต่างๆ สอง เจริญสมาธิภาวนา ใช้กรรมฐานพิจารณาถึงความเป็นไปในความไม่เที่ยง ในสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกและสังขาร ค่ะ สาธุ